สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะนะครับในการนะครับถอยรถออกจากบ้านครับอ่าเราจะมีวิธีการถอยรถยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมีถอยออกสองแบบครับคือถอยไปทางฝั่งซ้ายแล้วก็ถอยไปทางฝั่งขวาครับเราจะมีวิธีการกะระยะยังไงเราจะมีวิธีการดูยังไงว่าเลี้ยวแล้วพ้นหน้าประตูบ้านนะครับโดยที่นะครับสถานการณ์นะ ประตูบ้านนะครับเป็นที่จอดรถได้คันเดียวนะครับซองแคบหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เวลาถอยออกมาเนี่ยนะครับ ประตูหน้าบ้านเนี่ยมันก็เป็นบานพับที่ยื่นออกมาหน้าบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ แบบในตัวอย่างนี้นะครับซึ่งวิธีการกะระยะวิธีการเลี้ยวจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไป ไปดูกันครับ นะครับสำหรับการถอยออกจากบ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการถอยออกจากบ้านนะเรากะระยะยังไงนะครับวิธีการถอยออกจากบ้านนะครับจะมีสองแบบนะครับถอยออกเอาท้ายนะครับ ไปทางฝั่งซ้ายกับเอาท้ายไปทางฝั่งขวานะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มนะครับจากข้อแรกก่อนก็คือถอยเอาท้ายนะครับไปฝั่งขวาครับแล้วก็เดินหน้าไปทางฝั่งซ้ายแบบนี้นะนะครับแล้วก็แบบที่สองครับคือถอยออกมานะครับแล้วเลี้ยวซ้ายครับ แล้วเดินหน้าไปทางฝั่งขวานะครับอ่า ทีนี้เรามาไล่เป็นข้อๆเป็นแบบกันนะครับเริ่มแรกครับข้อแรกนะครับเราจะถอยนะครับ เอาท้ายไปทางฝั่งขวาก่อนแล้วก็เดินหน้าไปทางฝั่งซ้ายนะครับ เริ่มเลยครับนะนะครับใส่เกียร์ถอยหลังครับ ให้เพื่อนๆนะครับถอยมาตรงๆก่อนอย่าเพิ่งหมุนพวงมาลัยอะไรทั้งสิ้นนะครับถอยมาตรงๆก่อนนะนะครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับถอยมาตรงๆนะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูครับให้กระจกมองข้างเลยประตูนะครับเลยเสาประตูนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับเสาประตูเนี่ยนะครับ มันเลยออกมาด้านนอกหน้าบ้านนะนะครับประตูซ้ายขวาเนี่ยมันเลยออกมาหน้าบ้านดังนั้นเราต้องใช้ส่วนที่มันเลยประตูหน้าบ้านก่อนเป็นกะระยะนะครับส่วนไหนที่เลยมากที่สุดนะครับเราจะใช้ส่วนนั้นเป็นตัวกะระยะนะครับอย่างกรณีนี้นะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยเลยออกมามากกว่าเราก็จะใช้ฝั่งซ้ายเป็นตัวกะระยะนะครับดังนั้นเราจะให้กระจกมองข้างฝั่งซ้ายเลยประตูหน้าบ้านก่อนแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยครับหมุนขวาให้หมดครับหมุนให้ไวนะครับแล้วรถโค้งมาครับนะครับ รถโค้งมานะครับ รถโค้งมาเรื่อยๆนะนะครับดูกล้องมองหลังดีๆนะครับว่าด้านท้ายเราเข้าไปใกล้หน้าบ้านฝั่งตรงข้ามไหมนะครับดูดีๆครับนะฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้วยนะถ้าเพื่อนๆรถมีเซ็นเซอร์นะครับฟังเสียงเซ็นเซอร์ด้วยนะครับถ้าเรากล่าวว่าอ่ะประมาณนี้แหละได้แล้วนะครับเราคือรถตรงก่อนนะคือรถตรงนะ คือรถตรงแล้วใส่เกียร์เดินหน้าครับพอใส่เกียร์เดินหน้าเสร็จนะครับหมุนซ้ายให้หมดครับปล่อยรถไหลเบาๆนะช้าๆนะครับแล้วพอหมุนซ้ายหมดปุ๊บค่อยปล่อยยกเท้าออกจากเบรกปล่อยรถไหลมาครับอ่า แบบนี้ครับแล้วพอรถตั้งตรงปุ๊บนะครับคือล้อตรงแล้วขับตรงไปได้เลยอ่าแบบนี้ครับทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆรู้หลักเกณฑ์แล้วว่ากระจกมองข้างเลยหน้า กระจกนะครับที่เลยมามากที่สุดเป็นตัวกะระยะนะครับทีนี้เรามาดูครับต่อไปครับถอยหลังออกจากบ้านแล้วเลี้ยวซ้ายเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่ะทีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะถอยหลังนะครับไปทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วเดินหน้าไปทางฝั่งขวานะครับเราจะใช้หลักการแบบเดียวกันแบบเมื่อกี้เลยนะครับใช้กระจกมองข้างวัดกับประตูบ้านนะครับ ประตูที่เลยมามากที่สุดเป็นตัวกะระยะนะครับอ่ะมาครับใส่เกียร์ถอยหลังเหมือนเดิมครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับถอยมาตรงๆนะครับดูกระจกมองหลัง <laughs> ดูกล้องมองหลังนะครับว่ามีจักรยานปัดมาไหมมีมอเตอร์ไซค์ไหมมีรถวิ่งมาไหมนะครับดูให้เคลียร์ก็ค่อยไปครับช้าๆนะครับปล่อยรถไหลช้าๆนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มาครับนะครับเช็คระยะนะครับ กระจกมองข้างนะครับเช็คกับประตูฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับประตูฝั่งซ้าย เลยมาเยอะกว่าเราก็เทียบกับกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับถอยออกมาตรงๆก่อนครับให้กระจกมองข้างเลยนะครับเลยแล้วหมุนซ้ายหมดครับนะครับหมุนซ้ายหมดหมุนให้ไวครับรถโค้งมาครับโค้งมาโค้งมาเรื่อยๆนะปล่อยไหลมาช้าๆครับปล่อยไหลมาช้าๆนะครับแล้วดูกล้องมองหลังครับว่า ใกล้ผนังบ้านฝั่งตรงข้ามหรือยังถ้ายังก็ถอยได้อีกนิดนึงก็ถอยครับอ่าพอถอยได้กะระยะได้ประมาณนี้แล้วนะนะครับแล้วคือล้อตรงครับ คือล้อตรงนะครับแล้วใส่เกียร์เดินหน้าครับ ปล่อยรถไหลช้าๆเบาๆนะแล้วหมุนขวาหมดครับปล่อยรถไหลช้าๆเบาๆนะครับแล้วหมุนขวาหมดครับพอหมุนขวาสุดแล้วนะครับคือมานิดนึงแล้วปล่อยเบรกเลยครับให้รถไหลไปเลยนะครับรถไหลไปเลยครับค้างพวงมาลัยไว้เลยนะครับค้างไว้นะครับปล่อยรถไหลไปครับปล่อยรถไหลไปนะครับแล้วพอรถใกล้จะตั้งตรงครับคือล้อตรงครับอ่าคือล้อตรงแล้วขับตรงๆไปได้เลยครับแบบนี้ครับผมนี่คือวิธีการถอยออกจากบ้านครับ อ่านะครับผมเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะนะครับในการถอยออกจากบ้านเนี่ยนะครับที่ผมทำออกมาสองตัวอย่างนะก็คือถอยไปทางฝั่งซ้ายแล้วก็ถอยไปทางฝั่งขวานะครับเพราะว่าเพื่อนๆนะครับ ทางเข้าบ้านแต่ละทางไม่เหมือนกันนะผมก็เลยทำมาเป็นสองแบบเลยดีกว่านะครับเริ่มจากถอยออกฝั่งขวาก่อนแล้วเดินหน้าไปฝั่งซ้ายนะครับ เวลาถอยนะครับเพื่อนๆนะครับรถอยู่ตรงกลางบ้านนะครับอยู่ตรงกลางซองถอยมาตรงๆก่อนนะครับในคลิปนี้กรณีนี้นะครับประตูที่เปิดหน้าบ้านเนี่ยมันงอพับแล้วก็ล้นออกมาหน้าบ้านนะครับดังนั้นวิธีการกะระยะนะครับก็คือว่าเราจะใช้ประตูบานพับที่อยู่ที่เลยออกมาหน้าบ้านนะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นประตูเลื่อนนะครับเลื่อนอ่าเลื่อน เลื่อนอ่าเลื่อนอยู่หน้าบ้านนะนะครับเลื่อนขวางเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ประตูที่ยื่นออกมาหน้าบ้านเราใช้เสานะครับเสาที่อยู่หน้าบ้านเสาตรงทางเข้าเนี่ยได้เลยไม่เหมือนกันนะครับวิธีการกะระยะ เหมือนกันเพียงแต่ว่าจุดที่จะนำมากะระยะไม่เหมือนกันนะครับอย่าง ในคลิปนี้นะครับประตูหน้าบ้านมันเปิดออกมาหน้าบ้านแล้วมันก็พับครึ่งนะครับดังนั้นส่วนที่เป็นประตูเนี่ยมันเลยมาหน้าบ้านถ้าเราจะเลี้ยวออกหน้าบ้านเราต้องใช้ส่วนนี้ในการกะระยะนะครับเพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะนะครับอ่ะทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆถอยออกมาปุ๊บนะครับ เคสแรกนะครับเราจะถอยไปทางฝั่งขวาแล้วก็เดินหน้าไปทางฝั่งซ้ายนะครับถอยมาปุ๊บนะครับแล้ว ให้รถตรงๆออกมาครับแล้วเราเห็นประตูหน้าบ้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาใช่ไหมเราก็มาเทียบกันครับว่าประตูหน้าบ้านฝั่งซ้ายฝั่งขวาบานพับที่เปิดประตูมาเนี่ยบานพับที่เป็นประตูนะครับส่วนไหนมันยื่นออกมาหน้าบ้านเยอะที่สุดเราเอาส่วนนั้นเป็นตัวกะระยะครับผมนะครับอย่างในคลิปนี้นะครับฝั่งซ้ายมันยื่นมาเยอะมากกว่าฝั่งขวาดังนั้นเราจะยึดฝั่งซ้ายเป็นหลักนะครับเราถอยมาตรงๆก่อน ให้กระจกมองข้างเลย นะครับเลยประตูเลยมาได้หมุนขวาให้หมดครับหมุนให้ไวที่สุดครับแล้วโค้งออกมาครับโค้งออกมาปุ๊บแล้วดูกล้องมองหลังครับว่าท้ายรถเราเข้าไปจ่อฝั่งตรงข้ามหรือยังนะครับ ถ้ามันจ่อเนี่ยเพื่อนๆดูด้วยนะว่ามันมีกระถางต้นไม้มี ถังขยะอะไรอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อนๆดูดีๆนะเพราะว่าสถานที่แต่ละสถานที่เนี่ยไม่เหมือนกันอย่างในคลิปนี้นะครับมันก็จะมีกระถางต้นไม้อยู่เพียงแต่ว่ามันไปไม่ถึงเท่านั้นเองนะครับเมื่อถอยโค้งมาปุ๊บ เอาให้ใกล้ด้านหลังมากที่สุดแต่อย่าไปใกล้มากนะเพราะบางทีเราไม่ได้สังเกตอะไรมากมายมันอาจจะไปครูดก็ได้นะเพื่อนก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับถอยเข้ามาครับเมื่อถอยมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับคือล้อตรงปุ๊บใส่เกียร์เดินหน้าครับอ่าใส่เกียร์เดินหน้าเสร็จแล้วนะครับ เราปล่อยเบรกเบาๆนะครับวิธีวิธีอ่าเท้าเรานะครับเรากดเบรกอยู่ใช่ไหม เรายกเบรกขึ้นมาเบาครับ ยกขึ้นมาเบาแล้วหมุนซ้ายให้หมดครับ พี่ตั้มครับเรายกเบรกขึ้นมาเบาๆเพื่ออะไรครับอ่า วิธีการยกเบรกขึ้นมาเบาๆเนี่ย รถมันจะเคลื่อนที่หน่อยนึงนะครับตอนที่เราหมุนซ้ายหมดเนี่ยนะครับหมุนไวๆเนี่ยนะครับล้อถ้าล้อมันเคลื่อนที่เนี่ย น้ำหนักที่มันกดลงล้อเนี่ยหน้ายางมันก็จะไม่บิดกับถนนนะครับแต่ถ้าเราเดินหน้าไปเนี่ยมันก็จะมีส่วนอื่นๆแบบมันมันก็จะหมุนล้อล้อมันก็จะหมุนอย่างนี้ใช่ไหม ล้อพอล้อมันหมุนเนี่ยตอนที่เราหมุน หน้าสัมผัสของยางมันก็จะไม่บดขยี้กับถนนทำให้ดอกยางของเราไม่เสียหายนะครับนี่นะครับเป็นวิธีที่ผมหมุนพวงมาลัยแล้วผมจะปล่อยรถไหลเบาๆนิดๆให้รถมันเคลื่อนที่นิดๆนะครับอ่าเมื่อเราหมุนซ้ายหมดแล้วนะครับปุ๊บ เราก็ค่อยยกเท้าออกจากเบรกได้เลยนะยกเท้าขึ้นมาก็ดูอาการรถเลี้ยวออกไปปุ๊บ รถมันก็จะโค้งออกไปได้พอดีเลยนะครับเพราะว่าบนถนนเนี่ยนะครับบนถนนหน้าบ้านเนี่ยมันก็จะมีระยะห่างประมาณเกือบสามเมตรนะครับสองเมตรเกือบสามเมตรดังนั้นระยะการถอยการตีโค้งเนี่ยมันจะมันจะพอดียกเว้นว่ามันมีรถจอดอยู่ด้านหลังหรือจอดอยู่ด้านหน้าอันนี้เราก็ต้องอาศัยการโยกเอานะครับอาจจะเดินหน้าไปหน่อยนึงปุ๊บอ่ะคือเราตรงถอยมาใหม่ หมุนซ้ายหมดแล้วเดินหน้าไปใหม่ทำแบบนี้ก็ได้นะ ในกรณีที่มีมีรถจอดอยู่หน้าบ้านนะแต่ถ้ามันเป็นโล่งๆเลยไม่มีรถเลยเราสามารถเดินหน้าออกไปเลี้ยวซ้ายออกไปปุ๊บครั้งเดียวได้เลยอ่ะเมื่อรถโค้งออกไปปุ๊บรถเราก็ดูอาการหน้ารถว่ามันตั้งตรงกับถนนหรือยังพอตั้งตรงปุ๊บเราก็คืนล้อสองรอบเพราะว่าเมื่อกี้เราหมุนซ้ายหมดใช่ไหมอ่านะครับนี่ก็คือวิธีการออกทางฝั่งซ้ายครับอ่าทีนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วออกไปทางฝั่งขวานะครับเราจะทำยังไงนะครับ เหมือนกันเลยครับเราถอยออกมาปุ๊บนะครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับแล้วจับอาการรถว่า ดูทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับดูว่าประตูบานไหนที่มันยื่นออกมาถนน เยอะกว่ากัน ถ้าประตูที่บ้านเพื่อนเป็นประตูบานเลื่อนด้านข้าง ก็ใช้เสาประตูด้านข้างได้เลยไม่ต้องเลยออกมาหน้าบ้าน แต่ในคลิปนี้เป็นประตูบานพับมันเลยออกมาหน้าบ้านดังนั้นเราก็ต้องใช้บานพับเป็นตัวกะระยะนะครับเมื่อเพื่อนถอยออกมาปุ๊บอ่ะเราจะไปทางขวาใช่ไหมดังนั้นเราต้องเอาท้ายเนี่ยท้ายรถไปทางฝั่งซ้ายนะครับเราก็ให้กระจกมองข้างนะครับเลยในคลิปนี้นะครับประตูทางด้านฝั่งซ้ายมันเลยออกมาเยอะกว่าเราก็เอากระจกมองข้างทางฝั่งซ้ายเทียบถ้า รถของเพื่อนๆนะครับประตูทางฝั่งขวา มันเลยออกมามากกว่าฝั่งซ้ายเราก็ใช้กระจกมองข้างเทียบกับประตูฝั่งขวานะครับ นะครับเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับอ่านะครับเมื่อเมื่อกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนซ้ายให้หมดครับ รถโค้งออกมาโค้งโค้งโค้งมาปุ๊บเหมือนเดิมครับดูกล้องมองหลังครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาดูดีๆครับว่าท้ายรถเราเข้าไปใกล้ประตูฝั่งตรงข้ามไหมนะครับแล้วก็ดูว่าดูกระจกมองข้างนะดูว่ามีใกล้กระถางใกล้ ถังขยะใกล้เสาไฟฟ้าอะไรไหมดูให้ดีๆครับเมื่อรถโค้งมาปุ๊บอ่าเราดูกล้องมองหลังท้ายเข้ามาใกล้เรียบร้อยปุ๊บหยุดรถครับ พอหยุดรถปุ๊บคือล้อตรงครับปุ๊บใส่เกียร์ดีเดินหน้าครับตึ๊บตึ๊บอ่านะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับยกเบรกนะครับเอาเท้ายกออกจากเบรกเบาๆนิดๆให้รถเนี่ยมันไหลไหลเดินหน้านิดๆนะครับแบบช้าๆนิดๆนะแล้วเราก็หมุนขวาให้หมดครับ หมุนขวาให้หมดครับรถก็จะตีอ่าพอหมุนขวาเสร็จแล้วปุ๊บ พอหมุนขวาสุดแล้วใช่ไหมคราวนี้เราค่อยยกเท้านะครับออกมาเลยยกเท้าปุ๊บให้รถมันไหลเลยจับอาการรถนะครับรถไหลโค้งออกไปปุ๊บพอโค้งออกไปปุ๊บพ้นประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายปุ๊บเราก็จับอาการรถว่ารถตั้งตรงกับถนนแล้วใช่ไหมเราก็คือล้อตรงฟืบอ่านะครับนี่ก็คือวิธีการถอยหลังออกจากบ้านโดยใช้วิธีการกะระยะจากกระจกมองข้างเทียบกับประตูหน้าบ้านนะครับผมย้ำอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆครับ ประตูหน้าบ้านที่เลยออกมา เราจะใช้เทียบกับกระจกมองข้างแต่ถ้าเป็นประตูบานเลื่อนเราใช้เสาด้านข้างเป็นตัวเทียบระยะนะครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วนะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับชอบนะครับผมถอยออกจากบ้านไม่เคยได้สักทีเลยคู่ตลอดลองดูคลิปนี้ลองใช้เทคนิคนี้ดูครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับชอบมากเลยคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการถอยออกจากบ้านนะครับโดยการใช้ วิธีการกะระยะด้วยการใช้กระจกมองข้างทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเทียบกันนะในการถอยออกจากบ้านนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับสับสนตรงส่วนไหนนะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับอยู่ตรงนี้ครับหน้าปกแบบนี้เลยครับจอยเข้ามาได้เลยครับผมรับเข้ากลุ่มมาก็สามารถตั้งกระทู้สอบถามได้เลยหรือว่าเข้ามานะครับก็ไล่ดูนะครับโพสต์ต่างๆที่ผมโพสต์วิธีการขับรถวิธีการใช้รถวิธีการกะระยะยังไงนะครับผมโพสต์ไล่เรียงไว้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาแล้วก็ไล่ดูได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับเพื่อนๆสามารถจอยเข้ามาได้เลยไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ